สวัสดีครับวันนี้พบกันในงวดของวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้เรามาเจอกันตอนดึกเลยนะครับขณะนี้ตอนที่เราอัดอยู่นี่ ก็ดึกแล้วนะครับ เลขเราได้มาแล้วนะครับของงวดวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์นะครับประกอบไปด้วยเลข 4 6 5 7 8 และ539 536 ครับ 536 4 6 5 7 8 536 หรือเป็น 586 673 และ 45 ก็ได้นะครับสลับไปสลับมาได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับงวดนี้เราจะมีหวยที่เราฟัน แบบ ตรงๆให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหวยที่เราฟันให้ตรงๆนะครับนี่คือ8ตัวนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมที่เราทำให้ดูนะครับก็จะมีทุกงวดนะครับแล้วก็มีสูตรหวยที่เราฟันให้ ทุกงวดนะครับตั้งแต่เดือน งวดที่1ของเดือน มกราคมพ.ศ. 2565 สรุปง่ายๆก็คือปีพ.ศ. 2565 นั้นทั้งปีเราจะมีเลข8ตัวและเลขที่เราฟันให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันให้นะครับ ก็มีเลข3ตัวแล้วก็2ตัว3ประตูนะครับ3ตัวประกอบด้วย685 2ตัวประกอบด้วย78 54และ38นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ วันนี้วันที่5นะครับที่เราลงให้ก็สามารถซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของงวดที่ผ่านมากันนะครับ อันนี้คือสถิติของงวดที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่1 880 159ของเราไม่มีนะครับ เลขหน้าหมุน2ครั้งนะครับ731ไม่มีนะครับ786ก็ไม่มีนะครับ529ไม่มีนะครับ119ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัว92ของเรามีนะครับ92นะครับเนี่ยครับ92 92 92เนี่ยครับ ส่วน ตัวเลขที่เราฟันให้ ของงวดวันที่ 16 เดือนมกราคม พ.ศ. 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเข้าไหมตัวเลขที่เราฟันให้นะครับ ตัวเลขที่เราฟันให้นะครับ ประกอบไปด้วยเลข 910 78 และ 01 นะครับ ของงวดวันที่ 17 นะครับ ตัวนี้เขียนผิดนะครับ 17 เดือนมกราคม พ.ศ. 2564 นะครับ เพราะวันที่ 16 เป็นวันครูนะครับ เป็นการเลื่อนออกหวยนะครับ แต่ตัวนี้ผมเขียนเป็น 16 นะครับ ก็มี 910 78 และ 01 29 นะครับ 29 เราเข้านะครับ เข้ามาเต็มๆเลยนะครับ ก็แต่ว่ามันเป็นตัวกลับนะครับ เลขออก 92 นะครับ แต่เราฟันให้ 29 นะครับ ก็สำหรับงวดนี้นั้น งวดของวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์นั้นนี่คือเลขที่เราฟันให้นะครับ 685 78 และ 54 แล้วก็ 38 นะครับ ก็คงฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ช่องเรายังรอการกดติดตามเพิ่มอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ